สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูอยากกิน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ก็เลยมาทำแบบ มาทำแบบสูตรของหนูเองค่ะ คือ ก็ดูใน YouTube มั่งอะไรมั่งนะคะ เพราะว่า เรามาอยู่ต่างประเทศ เราหาซื้อกินซื้ออะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำกินเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าหนูจะทำแบบไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เครื่องที่เราจะไป ตุ๋นก่อนค่ะ ก็มีอบเชย เปิดกั๊ก รากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียม และพริกไทยทุบๆๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะใส่รากผักชีเลยค่ะ แล้วก็ กระเทียมทุบหนูจะใส่ห่อค่ะ เดี๋ยวหนูห่อแป๊บนึงค่ะ กับ พริกไทยค่ะ พริกไทยเม็ดค่ะ หนูใช้พริกไทยดำนะคะ นี่ค่ะ ห่อเสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ ลงไปในเนี่ยในหม้อค่ะ ในรากผักชี เสร็จแล้วก็ใส่เปลือยกั๊ก เอ้ยไม่ใช่ค่ะ อบเชย เปลือยกั๊กค่ะ
Die äh, verlassen das war eigene Füße, aber nur so. Ja. Ja, das ist ja die von, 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 von der, von der Leben, das kannst du auch machen. Also, der Antrieb. Aber jetzt, jetzt müssen wir halt, weißt du, das kann man so kannst du mal aus, weißt du? Das ist, und äh, das ist jetzt nicht, das ist dann nicht, das ist dann, äh,
นี่ค่ะเพื่อนๆหนูได้ใส่
ah ja,
น่องไก่แล้วก็ปีกไก่บนไก่ล่างลงไปตุ๋นเพื่อเป็นน้ำซุปแล้วนะคะ
ja, natürlich.
เพราะว่าหนูไม่ไม่ได้มีกระดูก กระดูกขายค่ะ กระดูกที่เราจะมาทำเป็นน้ำซุปอะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไว้ก่อนเนี่ยก่อนแล้วค่อยมาปรุงหรือว่าเติมอะไรทีหลังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ จะตุ๋นเขาไว้สักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยว เอ่อ ให้น้ำซุปเขามีรสชาติอีกนิดนึง เราค่อยมาใส่อย่างอื่นค่ะ เดี๋ยวฟองพวกนี้หนูจะตักให้หมด ตักออกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอเราได้น้ำซุปที่ว่า เอ่อ เขาออกมัน เอ่อ ได้น้ำซุปแล้วอ่ะ ง่ายๆ แล้วก็มาใส่หัวหอมค่ะ คนอื่นอาจจะไม่ใส่ ใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันจะออกรสชาติหวานค่ะ ทำให้รสชาติชาติหวานค่ะ จากนั้นก็เนี่ยค่ะ หัวไชเท้า หนูจะใส่เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าแฟนชอบค่ะ แฟนชอบมากค่ะ หัวไชเท้า เขาเป็นคนที่ชอบกินผักมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะเปิดไฟเบาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยว หนูจะมาใส่ กระ อะไรนะ กระเทียมดองค่ะ ใส่ไปสองหัวเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ เนี่ยค่ะ พี่ชูของเรา แล้วก็รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือค่ะ เกลือแล้วก็ ซีอิ๊วหวานค่ะ เพื่อให้เขามีสีสันสวยงาม เพิ่มความหวานด้วยค่ะ จากนั้นก็น้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ ซีอิ๊วขาวค่ะ ทำกะกะชิม ทำไปชิมไปค่ะ ถูกใจก็คือเสร็จค่ะ <laughs> ขอคนแป๊บหนึ่งค่ะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวหนูลืมค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อน หนูจะมาใส่น้ำตาลกรวดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าขาดเหลือ รสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จืดหรือว่าอะไรเงี้ยเราค่อยมาปรุงใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหม อยากให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ยั่วๆค่ะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆนะ ก็ไม่ อ่า หนูก็ไม่ใช่เป็นกุ๊กหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ดูจาก ใน YouTube มาดัดแปลงทำกันเอง ทำกินเองค่ะ เพราะว่าต่างประเทศอะ คือต่างประเทศมันไม่ได้ หากินง่ายๆ เหมือนที่ว่า เออ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าเดินผ่านปั๊ม บางทีเขาก็จะมีตามปั๊มตาม ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนในเมืองไทยค่ะ อาจจะแบบว่า มันไม่เหมือนวิธีคนไทยทำ ทำกินค่ะ แต่ว่า เพื่อความอยากกินของเราค่ะ ก็เลยต้องทำค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ อร่อยก็คือจบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปกินค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย